ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ใช่แล้วมาที่ชื่อจุ้ยเย่ไม่เพียงแต่ยืดอายุขัยเท่านั้น แต่ยังเปิดปัญญาของตัวเองหลังจากถูกครอบครัวของเป่ยไคป้อนยาจำนวนมากจากราชาสัตว์ร้ายให้ ดังนั้นเมื่อเบโลให้ลมหายใจของชายร่างสูงและผอมให้จุ้ยเย่ดมมันก็ดึงรถม้าสี่ล้อโดยไม่ได้ตั้งใจและเคลื่อนตัวช้าๆไปยังตำแหน่งปัจจุบันของอีกฝ่ายใช่แล้วตอนนี้เป่ยไคและคนอื่นๆไม่จำเป็นต้องรีบร้อน เบโลไม่มีทางสวรรค์ซึ่งหมายความว่าเราสามารถเปลี่ยนพล็อตของโลกนี้ได้ตามต้องการ ใช่ไหมไคชามองอย่างสบายสบายขณะนอนครึ่งหนึ่งในอ้อมแขนของเบโล ใช่ในทางทฤษฎีแล้วมันถูกต้องฉันแค่ไม่รู้ว่าจะมีใครลุกขึ้นมาหยุดเราจากการเปลี่ยนพล็อตของโลกนี้หรือเปล่าเบโลกำลังจัดผมสีดำบนหน้าผากของไคชา ใช่แล้วเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็นไคชาจึงเปลี่ยนผมสีบลอนด์ของเธอให้เป็นผมตรงสีดำยาว แม้ว่าจะมีคนลุกขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นได้พวกเขาสามารถเอาชนะเราได้หรือเปล่าไคชาชี้มืออย่างอ่อนโยนด้วยกำปั้นของเธอต่อหน้าเบโล ถูกต้องในกรณีนี้เรามาคิดกันก่อนดีกว่าว่าจะเปลี่ยนพล็อตของโลกนี้ได้อย่างไร ก่อนอื่นทำไมเราไม่ทำให้แน่ใจว่าฟูสุจะไม่ตายแล้วเราจะ เพียงเท่านี้เบโลก็พูดกับไคชาไม่หยุดเกี่ยวกับวิธีที่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงพล็อตของโลกนี้ เบโลดูเหมือนว่าคุณจะชอบฟูสุมากกว่าเป็นเพราะหยานเอ๋อหรือเปล่าหลังจากฟังเรื่องราวของเบโลไคชาก็ลุกขึ้นจากอ้อมแขนของเขา เคอิชาฉันพูดได้แค่ว่ามีเหตุผลส่วนหนึ่งเท่านั้นส่วนที่เหลือฉันคิดว่าอาจเป็นความเสียใจบางอย่างในชีวิตที่แล้วในชีวิตที่แล้ว พวกเราซึ่งเป็นมนุษย์มักจะมารวมตัวกันเพื่อหารือว่าราชวงศ์ชินจะแตกต่างไปหรือไม่หากฟูสุไม่ตาย ดังนั้นเนื่องจากมีโอกาสเช่นนี้ในตอนนี้ฉันจึงอยากลองดูเป็นธรรมดา ต่อมาเบโลก็พูดเช่นนั้นในขณะที่ปล่อยให้เคอิชานอนหงายในอ้อมแขนของเขา ขึ้นอยู่กับคุณฉันต้องการเปลี่ยนชะตากรรมของหญิงสาวที่ชื่อลู่จื้อนั่นคือผู้หญิงที่คุณให้หยานเอ๋อรับบทบาทของเธอในโลกก่อนหน้าเคียชาค่อยๆดึงผมของเธอขึ้นเล็กน้อย เคียชาในโลกสุดท้ายฉันไม่เพียงแต่ให้หยานเอ๋อรับบทบาทของลู่จื้อเท่านั้นแต่ยังให้เธอรับบทบาทของป๋อจี้ด้วยถ้าเธอมีชีวิตอยู่นานกว่านี้ฉันเดาว่าเธอคงรับบทบาทของโต้อี้ฟาง เบโลกำลังมัดผมเส้นเล็กของเคียชาไว้ถ้าหยานเอ๋อรับบทบาทของโต้อี้ฟางจริงๆเธอคงต้องมีชีวิตอยู่มากกว่าร้อยปีลืมมันไปเถอะฉันไม่อยากพูดถึงหยานเอ๋ออีกแล้วเคียชาเริ่มหลับตาและพักผ่อน หลังจากที่เคียชาเริ่มหลับตาและพักผ่อนเบโลก็หยุดพูดและมองดูใบหน้าที่หลับไหลของเธออย่างเงียบๆในตอนนี้เธอดูเหมือนเจ้าหญิงนิทราในเทพนิยายจริงๆเมื่อเคชาหลับไปราวสิบนาทีต่อมานักเดินทางข้ามเวลาที่อยู่ในอาการโคม่าในรถม้านั่นก็คือเกาเหยา ในที่สุดก็ตื่นจากความฝันที่จะกลับไปสู่โลกยุคใหม่ ที่นี่อยู่ที่ไหนทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนได้เดินทางข้ามเวลาอีกครั้งในเวลานี้เกาเหยาไม่สามารถแยกแยะระหว่างความจริงกับความฝันได้อีกต่อไป ใช่แม้ว่าเกาเหยาจะดูโง่กว่าชายร่างสูง และผอมที่เดินทางข้ามเวลา นั่นก็คือยีเสี่ยวฉวนเล็กน้อย แต่เขาก็สามารถตระหนักได้ในช่วงเวลาแรกในสถานที่ประหารชีวิตครั้งก่อนว่า เขาและกลุ่มอีกฝ่ายได้เดินทางข้ามเวลาไปยังโลกโบราณ คุณตื่นแล้วบอกเราหน่อยคุณเป็นใครเพื่อนร่วมทางของคุณ คือใครเบโลหันศีรษะและถามเกาเหยา ใช่แล้ว เสียงที่เกาเหยาตื่นขึ้นได้ปลุกไคชาให้ตื่นแล้ว ท่านหลอดฉันชื่อเกาเหยา และเพื่อนร่วมทางของฉันคือหยีเสี่ยวฉวน เกาเหยาคุกเข่าลงในรถม้า และโค้งคำนับให้เป้ยไคและคนอื่นๆ เกาเหยาหยีเสี่ยวฉวน ฉันไม่เคยได้ยินชื่อพวกเขาเลยลืมมันไปเถอะไม่สำคัญหรอกบอกฉันมาว่า พวกคุณสองคนทำอะไรก่อน จะเดินทางข้ามเวลา เบลูนึกขึ้นได้เล็กน้อยในใจ แต่เขาไม่สามารถหาข้อมูลใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับสองชื่อนี้ ได้ใช่แล้วในชีวิตก่อนหน้านี้ของเบลูและในโลกแห่ง Armor Hero เขาไม่เคยเจอซีรีส์ทางทีวีเรื่อง Mythical Kin เลย ย้อนกลับไปที่ดาก่อนที่เราจะเดินทางข้ามเวลาฉันเป็นเชฟระดับ ห้า ดาว และยีเสี่ยวฉวนไม่ได้มีงานประจำ แต่พ่อแม่และพี่ชายของเขาล้วน แต่ทำงานด้านโบราณคดี เกาเหยาบอกข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับตัวเขา และยีเสี่ยวฉวนให้เป้ยไคและคนอื่นๆทราบ ถูกต้องแล้วสมองของเกาเหยาสับสนเล็กน้อย เพราะหลังจากที่เขาบอกข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับตัวเขา และยีเสี่ยวฉวนเสร็จแล้ว เขายังไม่ได้ตอบสนองเลยเป้ยไคและคนอื่นๆที่สวมชุดโบราณรู้ความหมายของคำว่า เดินทางข้ามเวลาจริงๆ นอกจากนี้จากการบรรยายของเกาเหยาเป้ยไคและคนอื่นๆ ยังได้เรียนรู้ว่าอีกฝ่ายและยีเสี่ยวฉวนเดินทางข้ามเวลามายังโลกนี้ได้อย่างไร หรือพูดให้ถูกต้องกว่านั้นคือจากอนาคตไปสู่อดีต ใช่แล้ว พ่อแม่ของหยี่เสี่ยวฉวนหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาจากหลุมศพ ระหว่างการขุดค้นหลุมศพโบราณในสมัยราชวงศ์ฉิน กล่องสำริดประหลาดจากนั้น กลุ่มโจรก็ปรากฏตัวขึ้น พยายามแย่งชิงกล่องสำริด หลังจากไล่ตามกันหลายครั้งยีเสี่ยวฉวน และเกาเหยาก็หยิบกล่องสำริดคืนจากมือของพวกโจร จากนั้นด้วยความอยากรู้พวกเขาจึงเปิดฝาของกล่องทันที ที่ฝาเปิดออกพวกเขาก็ถูกดูดเข้าไปในอุโมงค์แห่งกาลเวลา อ้อ มีตอนเล็กๆ เกิดขึ้นน้องสาวของเกาเหยา เกาหลาน และยีเสี่ยวฉวนเป็นคู่รักกันตั้งแต่สมัยเด็ก และน้องสาวคนนี้ก็มีความประทับใจที่ดีต่อยีเสี่ยวฉวนเช่นกัน แต่ทัศนคติของอีกฝ่ายที่มีต่อเธอนั้นค่อนข้างเฉยๆ ถ้าอย่างนั้นพวกคุณสองคนยังอยากกลับไปไหม หลังจากฟังเรื่องราวของเกาเหยา เบโลก็ถามอีกฝ่ายอย่างไม่ใส่ใจ ฉันอยากไปแน่นอน พ่อแม่ของฉันเสียชีวิตเร็ว และน้องสาวของฉันเป็นญาติคนเดียวของฉัน ถ้าไม่มีฉันใครจะดูแลเธอยิ่งกว่านั้น เสี่ยวชวนก็จากไปแล้ว เธอคงเศร้ามากแน่ๆเกาเหยาตอบด้วยความรู้สึกที่แท้จริง ดูเหมือนว่าคุณก็เป็นพี่ชายที่ดีมากเหมือนกัน คุณควรติดตามพวกเราในอนาคตไคชา จ้องเกาเหยาด้วยความซาบซึ้งเล็กน้อย ขอบคุณค่ะ คุณผู้หญิงรอสักครู่ทำไมพวกคุณสองคนถึงเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดได้ อาจเป็นไปได้ว่าพวกคุณสองคนก็ในเวลานี้เกาเหยาตอบสนองช้าในที่สุด ใช่นั่นคือสิ่งที่คุณคิด แต่เราอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว คำพูดของไคชาดูเหมือนจะจริงแต่ไม่จริง งั้นเราก็มาจากบ้านเกิดเดียวกัน ตอนนี้ฉันไม่ต้องถูกจำกัดตัวเองอีกต่อไปแล้ว เมื่อเผชิญหน้ากับเป่ยไคและคนอื่นๆนิสัยของเกาเหยาก็เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างกระทันหัน เป่ยไคและคนอื่นๆขี้เกียจเกินกว่าจะสนใจการเปลี่ยนแปลงนิสัยของเกาเหยา หลังจากที่พวกเขาพูดคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอารยธรรมสมัยใหม่ พวกเขาก็เริ่มแสดงความรักราวกับว่าไม่มีใครอยู่รอบๆ